มีเรื่องเรื่องเครียดหลายอย่างถ้าเกิดคนคิดไประวังไม่เป็นก็จะไปเครียดกันไปเรื่องอะไรทุกสิ่งทุกอย่างอ้าวเรื่องโรคภัยไข้เจ็บไอ้โรคระบาดทีนะอ้าวแล้วมาเรื่องทำขนมทำเค้กอะไรเนี่ยเห็นไหมทำเป็นรูปพระรูปอะไรแล้วก็คนมันก็มาทะเลาะกันอีกว่าโอ๊ยควรไหมไม่ควรเนาะอะไรอย่างเงี้ย <coughs> นะส่วนหนึ่งก็บอกว่าเออก็ปล่อยไปสิเพราะเขาทำอาชีพของเขาเป็นอาชีพก็ไม่ได้ว่ากันนะมันก็เป็นสัมมาอาชีวะถ้าพูดถึงเนี่ยสัมมาอาชีวะจะขายของขายอะไรก็นั่นไปแต่ถ้าเป็นการขายการค้าการทำงานแล้วไปรบกวนจิตใจคนอื่นเขาไปทำให้คนอื่นเขาเนี่ยเรียกว่าอะไรเขานับถือเขาเคารพสิ่งใดที่เป็นสิ่งที่เคารพนบไหว้เป็นสิ่งที่เป็นอนุสติเป็นอุเทสิกเจดีย์อันนี้เอามาทำอย่างนี้ไม่ควรเนาะไม่ควรหาเรื่องตายเองหาเรื่องฉิบหายเองนี่พูดไว้เลยใครที่เอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์มาเป็นของเล่นรอวันฉิบหายได้เลยไม่ต้องสาปไม่ต้องแช่งเพราะมันเป็นมาทุกยุคทุกสมัยนี่ก็เป็นคำตอบอยู่แล้วว่าควรหรือไม่ควร <coughs> นะที่ชอบมาอ้าง <coughs> พระพุทธเจ้าสอนไม่ให้ยึดติดไม่ยึดติดมึงทันพระพุทธเจ้าไหมมึงทันนะได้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 ฟังจากพระโอษฐ์ไหมอะไรต่ออะไรโอ้ยบ้าตำราหนอนแท้คัมภีร์กันเยอะแยะทุกวันนี้แล้วก็เอาความเป็นหนอนตัวเองมาอวดหนอนก็ยินดีกับหนอนหนอนก็ยินดีกับในความอวดของตัวเองว่าเฮ้ยเขาทำเป็นอาชีพนะมันสมควรแล้วอย่าไปว่าเขาว่าอะไรบอกเลยว่าต่ำถ้าคิดอย่างนั้นความคิดมีอยู่เท่านั้นเนี่ยคือต่ำมากเป็นคนที่ไม่ได้ศึกษาธรรมะอะไรเลยธรรมะต้องรู้จักกาลรู้จักเวลารู้จักควรรู้จักไม่ควรรู้จักบุคคลรู้จักตัวตนเราเขาไปดูในสัพพุริสธรรมเจ็ดมีอยู่ไม่พอไม่ต้องอ่านนั่งอธิบายเดี๋ยวนี้ค้นคว้าหาได้สัพพุริสธรรมเจ็ดประการมีอะไรบ้าง ให้เอาตรงนี้มาเทียบแล้วก็จะรู้ว่าคำตอบคือไม่ควรคำตอบคือผิดไม่ใช่
อะไรที่แบบว่าทำไปแล้วคนทะเลาะกันเนี่ยใช่ไหมพูดไปแล้วทำแล้วคนทะเลาะกันเนี่ยไม่ควรพูด
ใช่ คือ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 คนคนทำเขาไม่คิดว่าว่าจะต้องมีคนทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
งั้นเราอย่าไปทำดีกว่าถึงถึงจะถึงจะทะเลาะไม่ทะเลาะยังไงก็ไม่สมควรอยู่แล้วเอาของสูงมาเป็นของต่ำเอาของสูงมาเป็นของเล่นอันนั้นผิดนะแต่ว่าบอกได้เลยคนที่มาสนับสนุนนะว่าดีแล้วทำไปเถอะอย่าไปยึดติดเลยทำไปมันเป็นขนมมันเป็นเค้กเป็นอะไรต่ออะไรพวกนี้ใจต่ำไม่รู้จักของสูงก็เลยต้องไปทางต่ำเป็นธรรมดาเดี๋ยวพ่อพูดให้ฟัง ไม่มีความจำเริญหรอกมีแต่ความชิบหายย่อยยับดับไปเพราะเอาของสูงมาเป็นของเล่นไม่มีใครก็ทำ เออมีใครก็ทำเอาง่ายๆที่เอาแค่รูปพ่อรูปแม่ตัวเองถ้าถ้าตัวเองไม่คิด
อย่าง
ก็คืออ้าวเอามาใส่ในกระเป๋ากางเกงท่านเนี่ยแล้วก็นั่งทับไปทุกวี่ทุกวันอันนี้ก็ยัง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 ต่ำอยู่แล้ว นะยังต่ำอยู่แล้วเพราะอะไรคนสมัยนี้มันมีอยู่กลุ่มหนึ่งมีอยู่พวกหนึ่งที่พยายามจะสอนแล้วพ่อแม่ก็คือปล้ำกันเองแล้วออกท่านออกมา ก็มีหน้าที่เลี้ยงดูไปสิ มันต่ำแต่ความคิดนะพวกนี้ไม่รู้จักธรรมะไม่รู้จักคุณงามความดีตีคุณค่าของความเลวความชั่วความดีความร้ายแยกไม่ออกเลยแล้วเอามารวมกันเลยกลายเป็นผู้จะทำอย่างเงี้ย เนี่ยกลายเป็นอัตตาของตัวเอง
ขณะที่จบด็อกเตอร์คนยังคิดแล้วมันมีเนี่ยที่ออกข่าวที่ว่าคนเขาจบด็อกเตอร์ เขาบอกว่า
อย่าพาดพิงใครนะ
ไม่คุณด็อกเตอร์เยอะแยะไปหมดทั่วโลก
อย่าพาดพิง เหรอโอเค
มันมีอยู่คนหนึ่งเราไม่รู้ใครแต่ว่ามันมีเป็นด็อกเตอร์เขาบอกว่า เออเราไม่มีหน้าที่ที่จะต้องสำนึกบุญคุณพ่อแม่
โอ้
เพราะว่าพ่อแม่ทำให้เรามาเกิดขึ้นมาเองนี่คือไอเดียความคิดของเขา
นั่น สอนไม่เลวนะ สอนไม่เลวอะไรเลย
ใช่ไหมปัจจุบันมันเป็นอย่างนี้
มันเป็นพวกมีปัญหานะพวกนี้เป็นพวกมีปัญหา ในระดับจิตภาวะจิตต้องมีปัญหาอย่างได้สะสมอบรมความคิดตัวเองได้เป็นแค่แค่เท่านั้นนะ ดังนั้นก็มันจะจะมีคนมาถามนักหนาเหมือนกันเนี่ยว่าโอ้ยหลวงพ่อมันไอ้เรื่องเนี้ยมีความคิดว่ายังไงหลวงพ่อไม่อยากจะยุ่ง อืม ไม่อยากจะยุ่งแต่ว่าเห็นแล้วเราก็มันไม่ใช่แล้วมันผิดทาง ของที่เคารพนับถือกันเขาทำมาจากไหนแต่ไรทำมาจากตรงนู่นเอาแค่ไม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 ่ต้องไปไกลเอาไอ้ขยุรัตนโกสินทร์หลวงปู่สมเด็จโตวัดระฆังทำพระพิมพ์แจกเพื่อเป็นอนุสติเป็นอุเทสิกะเจดีย์เครื่องระลึกยึดโยงใจให้นึกถึงคุณงามความดีที่พระเจ้าทรงสอนเราเห็นเห็นเห็นพระเครื่องแล้วโอ้พระเจ้าสอนเราให้ทำความดีอย่างนู้นอย่างนี้อย่างน้อยมีศีลห้าเออสวดมนต์ไหว้พระทุกวันนะลูกนะรักษาศีลห้านะนี่มันเป็นเครื่องระลึกแต่เรื่องของอิทธิปาฏิหาริย์เรื่องอะไรก็เป็นเรื่องที่ถ่ายทอดพลังจิตอาราธนาบารมีคุณพระประทับลงไปก็มีความศักดิ์สิทธิ์อัศจรรย์เกิดขึ้น อันนี้อย่างหนึ่งแต่อย่างบางคนบอกอันนั้นมันเค้กอ่ะเขาไม่ได้เสกไม่อะไรแต่มันควรไหมเอาสิ่งที่เขาเคารพมาทำเป็นของเล่นของกินไม่ใช่นะ แต่ว่าสิ่งอะไรที่เขาเคารพนับถืออย่าไปทำเพราะเป็นเป็นของที่ละเอียดอ่อนต่อจิตใจของคนที่เคารพนบไหว้นะไม่อย่าอย่าไปทำเลิกได้ก็ให้รีบเลิก ฝืนทำไปก็มีแต่ความจังไรเข้าหาตัวเข้าหาครอบครัวตัวเองนั่นนั่นสิ่งเหล่านี้ไม่ดีเลย
อาจารย์ที่เขาเป็น ผู้หญิงที่เขาหน้าเหมือนบูลด็อกหน่อย
ทำไม
แล้วเขาบอกว่าสิ่งนี้พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนแบบว่าไม่ให้ยึดติด ไม่ได้สอนเรื่องวัตถุอะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่ได้เป็นพระอริยเจ้า
นะ
เออเขาเลยไม่รู้เรื่องเอาแค่ง่ายๆเอาแค่พระโสดาบันขึ้นไปนี่อ่าแค่ถ้าเกิดเป็นพระโสดาบันแล้วจะรู้แล้วรู้การควรการไม่ควร รู้สิ่งใดควรทำสิ่งใดไม่ควรทำก็ไม่ได้เป็นมันบ้าตำราคนที่เป็นอย่างนั้นได้มันใครก็พูดได้เนาะเออบ้าตำราว่ายกพระไตรปิฎกมาอ้างข้อนั้นข้อนี้ข้อนู้นว่าไปเรื่อยแต่ความเป็นจริงไม่ได้อะไรเลย ก็ไอ้คนอย่างนี้เหรอเราได้ลงอเวจีอย่างเดียวเพราะว่าเกิดมาเพื่อทำลายพระศาสนาแต่โดยแท้ก็มีคนไม่น้อยนะนับถือโอ้ไปปรนนาตัวเป็นลูกศิษย์เป็นอะไรต่ออะไรกันบางวัดก็มีเนี่ยอ่า นั่งอ่านพระไตรปิฎกให้คนนู้นคนนี้ก็ฟังกันยกมาเลยแล้วก็บอกมาแปลอย่างนู้นอย่างนี้แต่พ่อไม่สู้แล้วนะสู้ไม่ไหวเพราะไม่มีความจำแบบขนาดอย่างนั้นเออเราจำแค่เพียง บางเรื่องบางราว มีมาก่อนแล้วในสมัยก่อนนู้นสมัยพุทธกาล
คือนี่ศาสนาเพิ่งผ่านมาสองพันห้าร้อยกว่าปีเนาะมัน ทุกวันนี้เราก็เห็นอ่ะ
สมัยพุทธสมัยพุทธกาลมีพระอรหันต์อยู่องค์หนึ่ง พูดธรรมะแค่เพียงประโยคเดียว เทวดาสาธุลั่น ได้ลั่นขนาดว่าทำเสียงออกมาเป็นเหมือนกับภูเขาลั่นเลยนะคนได้ยินกันทั่วเลยแต่พระอีกองค์ทรงพระไตรปิฎก สาธยายทุกวันพูดธรรมะทุกวันทุกวันทุกวัน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่องค์นี้แค่พูดธรรมะอย่างเดียวร่างกายไม่ใช่ของเราอะไรประมาณนี้พูดเกี่ยวเรื่องธรรมะที่ท่านสำเร็จขึ้นมา สั้นๆถ้าไม่เอาเยอะเอาเอาเอาหัวข้อเอาอะไรที่ท่านสำเร็จเทวดาสาธุลั่นเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงแต่นั้นเนี่ยยกมาทั้งทะเล หมาเดินหนีเลย เข้าใจไหมเพราะมันน้ำมันอะไรไม่รู้เอาคัมภีร์เอาอะไรมาอ้างกันไปแต่ตัวปฏิบัติไม่ได้เลยเนี่ยก็ถึงว่างั้นก็ให้เขาสอนไปดิสอนไปเพื่อจะหอบเหวกันลงอเวจีกันไปสอนผิดไม่รู้เรื่อง แต่พอพูดอย่างนี้ก็จะบอกว่าอ้าวพระไตรปิฎกผิดเหรอพระไตรปิฎกก็ถูกแต่คนปฏิบัติมันผิดมันเอาอัตตาตัวเองมาใส่แล้วก็แปลออกมาเห็นไหมอย่างของบางที่ที่บอกว่า ศีลมีสองร้อยยี่สิบเจ็ดก็ให้ลดเหลือเท่านั้นเท่านี้เป็นอย่างนั้นพระเจ้าบัญญัติมาก็ว่าไปตามนั้นที่ไปอะไร
บโอ้โหสา
โอ้สา
ธุครับ
ธุเป็นบุญเป็นกุศล
โอ้
ค่ะ
ของลูกเหลือเกินที่ได้นะทุกวันเสาร์ทุกวันอาทิตย์ทุกวินาทีเนี่ยมีเสียงพระคุณหลวงพ่ออยู่ตลอดเวลานะโอ้สาธุเสียงเสียงใครเข้าหูปิดเสียงด้วยอ่าจ้ะ
ค่ะ
นะน้อง เป็นไงจ๊ะ
ค่ะก็วันนี้ก็พระคุณหลวงพ่อท่านก็เมตตาเทศนาธรรมเกี่ยวกับการปรามาสคุณพระรัตนตรัยนะคะโดยยกเรื่อง อ่ายก ยกตัวอย่างของการที่ นำขนมแต่ว่าทำเป็นรูปเป็นเป็นรูปพระนะคะที่ที่ตามสื่อที่นี่มากันพระคุณหลวงพ่อท่านก็เมตตานะคะชี้แนวทาง